สวัสดีค่ะ พบกับ อี พี หนึ่ง ของช่องแม่หมอแม่แมวพยากรณ์ และก็ชื่ออะไรคะ ชื่อพี่หนึ่งครับนะคะ จะมาพยากรณ์เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดียกย้ายจากราศีมังกร เข้าสู่ราศีกุมในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ ซึ่งจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี คลิปปฐมฤกษ์นี้จึงขออนุญาตเป็นลัคนาราศีมังกรก่อนเลยนะคะ เพราะดาวพฤหัสบดีเพิ่งยกย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนั่นเองค่ะ จะส่งผลในเรื่องใดบ้างติดตามรับฟังได้เลยนะคะ ราศีมังกรคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ และท่านที่ทราบลัคนาจากการผูกดวงแล้วยิ่งแนะนำให้ฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แม่หมอแม่แมวจะพยากรณ์เป็นภาพรวมของการยกย้ายของดาวพฤหัสนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงชะตาบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะหากต้องการตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกเป็นดวงของท่านเอง ติดต่อจองคิว ตรวจดวงชะตากับแม่หมอแม่แมวโดยตรงนะคะ ตรง ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ในคลิปได้เลยค่ะ ดาวพฤหัสบดียกย้ายในครั้งนี้ ยังเป็นการย้ายที่ไม่ปกติ ภาษาโหรเรียกว่าดาวโคจรวิปริต โดยปกติดาวพฤหัสบดีจะย้ายราศีหนึ่งครั้งต่อหนึ่งปีนะคะ แต่ในปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีมีการโคจรยกย้ายเดินหน้า แล้วก็ถอยหลังกลับนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อดวงชะตาดวงเมืองดวงโลกและดวงบุคคลค่ะ ไม่ว่าจะเกิดโรคระบาด เกิดผลกระทบทางธุรกิจนะคะ ทุกๆอาชีพนะคะ ที่สร้างความเดือดร้อนมากมาย เนื่องมาจากดาวที่โคจรวิปริตโดยส่วนใหญ่นะคะ การย้ายของดาวพฤหัสบดีครั้งนี้ จะโคจรสถิตอยู่ในราศีกุม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ก็จะถอยหลังกลับมาที่ราศีมังกรอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน ก็จะโคจรเดินหน้ากลับเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้ง และจะไม่ย้อนกลับมาราศีมังกรอีกแล้วค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะ และเจ้าเรือนวินาศของชาวราศีมังกร ย้ายจากลัคนาชาวราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนกระดุมพระก็คือเรือนการเงินนั่นเองค่ะ ตอนที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมังกรมีตำแหน่งเป็นนิจ นิจแปลว่าเสื่อม นิจ น้อย อ่อนแรง หมดกำลัง ที่ผ่านมาจึงส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกร เหมือนตั้งเป้าหมายที่จะทำอะไร ก็เดินไม่ถึงตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ เหมือนไปไม่สุดนั่นเองค่ะ สังเกตไหมคะ ย้อนไป สองสาม ปีก็ได้ค่ะ ชาวมังกรเจออะไรมาค่อนข้างหนัก ปัญหาอุปสรรคถาโถมเข้ามานะคะ เดี๋ยวแก้เรื่องนั้นจบ เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตกระทันหัน ย้ายงานย้ายบ้านที่อยู่อาศัย ด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับต่างๆนานา แต่ชาวราศีมังกรต้องยกให้เป็นที่หนึ่งเรื่องของความอดทนค่ะ เนื่องจากดาวพระเสาร์เป็นดาวตัวตนของชาวราศีมังกร มังกรเป็นราศีธาตุดิน จึงส่งผลต่อความหนักแน่นมั่นคง แม้บางมุมคนที่รู้จักใกล้ตัวชาวมังกร จะบอกว่าชาวมังกรเป็นคนที่ดื้อมาก เปลี่ยนแปลงค่อนข้างยาก นั่นก็เพราะอิทธิพลของความเป็นดาวพระเสาร์นั่นเองค่ะ และตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ดาวเสาร์เองก็ได้ยกย้ายจากราศีธนูเรือนวินาศ บ้านของดาวพฤหัสบดี เข้าสู่เรือนตนคือลัคนาราศีมังกร ตามด้วยดาวพฤหัสบดี คู่ อ่าพฤหัสนะคะ และก็ดาวพระเสาร์เขาเรียกคู่ ห้าเจ็ด คู่เปลี่ยนแปลง ก็ส่งผลต่อดวงชะตาชาวราศีมังกรไปแล้วรอบหนึ่ง ในครั้งนี้เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเรือนการเงิน เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ พฤหัสบดีคือปัญญาความรู้ ทักษะที่ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ หากที่ผ่านมาชาวราศีมังกรยังทำสิ่งที่ตั้งเป้าไว้ไม่สำเร็จ ให้นำกลับมาทำใหม่อีกรอบนะคะ รอบนี้รับรองผ่านฉลุยให้ได้ยิ้มกว้างๆกับเขาสักครั้งแล้วค่ะ โอกาสมาถึงแล้ว ชาวราศีมังกรจะ ทุกอาจะมีกำลังจิตกำลังใจที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ เพราะเนื่องจากดาวพระเสาร์เองก็เป็นเกษตรในเรือนตน ขอให้ท่านที่หมดแรงหมดกำลังนะคะ ฟังคลิปนี้แล้วมีกำลังใจฮึดสู้กันต่อนะคะ ชาวราศีมังกรจะต้องใช้ความรู้ความถนัดที่มี มาปรับเปลี่ยนหาช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆ ดาวพฤหัสบดีเป็นศูนยพาหะ มานำทางดวงชะตาแล้วนะคะ ย่อมส่งผลดี อยู่ในเรือนราหูราศีกุม ดาวราหูเจ้าเรือนการเงินของท่าน โคจรไปอยู่ภพที่ห้า อัมพุคือภุมโม ชีโว โสโรและโสรา พันธุและปุตตา แลสุภาว่าสำคัญ ภุมโมคืออังคาร ชีโวคือพฤหัส โสโรคือเสา โสราคือราหู พันธุภพที่สี่ ปุตตาคือปุตตะภพที่ห้า ราหูอยู่ภพที่ห้าได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ คือราศีมังกรเป็นราศีสัตว์น้ำ ก็จะเป็นราศีอัมพุเกณฑ์นะคะ ดาวการเงินเป็นอุดมเกณฑ์ อุดมแปลว่ามากนะคะ ฟังแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว แม้ตำแหน่งที่พระราหูโคจรอยู่ จะมีตำแหน่งเป็นนิจที่อ่อนกำลัง แต่ด้วยได้ความเป็นอุดมเกณฑ์เข้ามาช่วยแก้ไขนะคะ นับจากวันนี้ไปภายในสองปี ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ตั้งใจจริงกับชีวิตรอบนี้นะคะ จะตั้งหลักตั้งตัวได้ มีโอกาสร่ำรวยแน่นอน ส่วนจะมีมากมีน้อยต้องดูดาวดวงอื่นๆประกอบในพื้นดวงเดิมด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็หมายถึงผู้ใหญ่ จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทั้งแบบเปิดเผยและในทางลับ เพราะวินาศหมายถึงความลับหมายถึงภพที่หนุนหลัง ลัคนาชาวราศีมังกรอยู่ แต่เมื่อมีช่องทางมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เป็นเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศ เป็นเกษตรสองเรือนนะคะ ชาวมังกรคงยังมีรายจ่ายค่อนข้างมากอยู่นะคะ วินาศแปลว่าผุพังเสียหายต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซมแก้ไข หรือต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัย รถเสีย เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเสีย หรือเครื่องมือในการทำงานชำรุด ก็มีโอกาสจะทำให้ชาวราศีมังกรต้องควักกระเป๋าสตางค์จ่ายกันอยู่ค่ะ ภพสหัชชะราศีมีน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเกษตรประจำราศีมีน และก็เป็นดาวเกษตรประจำราศีธนูนะคะ สหัชชะแปลว่าเพื่อนพ้องพี่น้องมิตรสหาย หรือการติดต่อประสานงานระยะใกล้ การเปลี่ยนแปลงการพัฒนาการเป็นนายหน้านะคะ ทำสื่อออนไลน์จะประสบความสำเร็จนะคะ หรือการเดินทางในการไปนำเสนอสินค้า ก็จะราบรื่นดีเหมือนมีณอยู่หน้าตัวเลยนะคะ เพราะว่า คู่ดาวพฤหัสกับราหูเขาเรียกคู่ค้าขายนะคะ เป็นแต่เป็นไปในลักษณะต้องมีหารมีแบ่งบั่นทอนไปบ้าง อย่างไรดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีกุมในครั้งนี้ จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมังกร ให้มีโอกาสเริ่มต้นพัฒนาปรับปรุง นำความรู้ที่มีมาใช้ต่อยอดสร้างรายได้ เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ที่สอง ในคลิปถัดไปนะคะ พี่หนึ่งแล้วก็แม่หมอแม่แมวนะคะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ก็ขอกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่แม่หมอมีการลงคลิปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ มีพละกำลังมีความตั้งจิตตั้งใจที่จะทำคลิปมานำเสนอทุกๆท่านต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ พี่หนึ่ง ลาท่านผู้ชมลูก สวัสดีค่ะ